ได้กินน้อยใช่ไหมลูก
เริ่มดิ Happy birthday
วันนี้มี ของ Happy Birthday เต็มโต๊ะไปหมดเลยนะคะ วันนี้ ยี่สิบแปด เมษายนปีนี้มินอายุครบ
เดี๋ยวยังไม่มีใครมา
สิบห้า ขวบ
รอแป๊บรอแป๊บ รอก่อน
รอก่อนรอ ชอบมากเลยอ่ะ ชอบชอบตะกร้า เพราะจริงๆอ่ะ ช่วงโควิดคือไม่มีอะไรกินแล้วในตู้เย็นนะคะ
พันสองแล้ว
ก็คือมีผลไม้กับผักมาให้กินแล้วรอดตายแล้วช่วงโควิด
สอง
อันนี้ก็คือแบบขอบคุณมากเลยที่ทำให้เราไม่ต้องออกไปซื้อของข้างนอกนะคะ อันนี้จาก Salt Thailand Salt Thailand นะคะ กินแล้วก็จะได้สุขภาพดี ฟันสวย ใช่ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้จากกันเย่ด้วยนะคะ นี่ ดอกไม้จากกันเย่ไทยแลนด์ มีซูมป้ายได้
ไหนกันนี่เย่
นี่ครับ
กันนี่เย่
การนิเย่ไทยแลนด์สวยมากเลย แล้วก็นี่ดอกไม้ใช่
เออขอสุขสันต์วันเกิด
นี่ดอกไม้จากบูการี ดอกไม้จากบูการีนะคะ คุณแต่งขอบคุณคุณแต่งมาก แล้วก็พี่ไก่ด้วย พี่ไก่ก็มาด้วยตัวเองเลย แล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าด้วย มีสเลสซิตด้วยนะคะ มีอาซาวา แล้วก็มีเค้ก เค้กก็มีเค้กจากพี่วูดดี้ด้วยนะคะ นี่พี่วูดดี้ส่งเค้กมาน่ารักมากเลย นี่เราดูการ์ดพี่วูดดี้สิ ขนาดการ์ดยังเขียนว่าวูดดี้เลย น่ารักไปไหน โอ้โห เดี๋ยวไปแอบอ่านคนเดียวนะคะ แล้วก็มีนี่ของขวัญนี้ก็
มาคนได้ให้ไหม
นี่จากผู้จัดการมีน พี เอส พี เอส และพี่น้องนะคะ น่ารักมากมีรูปออกโต้ด้วยดูซูมดูรูปออกโต
เหมียวเอา
้ แล้วก็อันนี้เค้กจากเพื่อนรักของมินนะคะข้าวโพดน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้เค้กจากแฟนคลับเมียนมานะคะ อืม
น่ารักมินมาเอฟซี
น่ารักมากเลย รู้ด้วยว่ามินชอบช็อกโกแลต อันนี้เป็นเค้กจากพี่เปิ้ล แล้วก็อันนี้เสื้อจากไหนนะคะพี่บัว
จุ๋มแฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับ
อ่า นี่เสื้อจากแฟนคลับฟิลิปปินส์ นี่มาพร้อมกับนี่สังเกตว่าเป็นตราเดียวกันนะคะ
ไหนมา
นี่เป็นสัญลักษณ์เดียวกันเลย
อืม
นี่เป็นของแฟนคลับฟิลิปปินส์นะคะ Thank you so much again นะคะ for all the fan นะคะ แล้วก็ not only Philippines but from everyone Thailand and Myanmar Laos uh, Singapore Thank you so much everyone นะคะ แล้วก็มีดอกไม้ อุ้ยขอบคุณทุกคนไม่หมดเลย แล้วก็มีอะไรอีกอะ แล้วก็มีเอ่อ ปีนขึ้นไปไม่ถึง
เข้าไป
มันสูงอ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นของ อันนี้ก็เป็นของฟิลิปปินส์นะคะ เป็นของแฟนคลับฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์แฟนเยอะมาก
ใช่ ฟิลิปปินส์น่ารักมากเลย I love you ฟิลิปปินส์ แล้วก็มีดอกไม้ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะไปไม่ถึงละ อันนี้ก็มาจากเพื่อนฟิลิปปินส์ของมินด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเค้ก อันนี้จากซันซิล อ๋อ
โอ้โอ้
อันนี้จากซันซิล
โอ้แล้วนี่ต้องแกะหรือเปล่า
ไม่ แล้วคือ คือซันซิลอะ คือรู้ได้ไง ไม่คือรู้ได้ไงว่ามินชอบไบรท์วิน คือในนี้แอบซ่อนรูปไบรท์วินไว้ด้วยอะ
จริงเหรอตะกี้มีแฟนคลับถามด้วยนะเรื่องไบวิน
ใช่ เนี่ย มีรูปไบรท์วินกับรูปออกโต้อยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มีรูป Product Sunsilk น่ารักมากเลย
น่ารัก
เป็นเค้กที่น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแกะออกมาชิมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะ close up อีกที
ใช่ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นของขวัญวันเกิด จากเอ่อพี่โอ๊ต อันนี้ก็เป็นเค้ก เค้กจาก อันนี้ก็เป็นเค้กจากฟิลิปปินส์ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเค้กจากฟิลิปปินส์เหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ เอ๊ะ ของมินนี่คลับคืออะไรนะพี่บัว ของมินนี่คลับคือ มินนี่คลับไทยแลนด์
ไม่ใช่อะไรสักอย่าง
อันนี้ อันนี้เปล่า
อันนี้อันนี้ใช่ค่ะไม่ใช่ปะ
ใช่ เอา
เค้กแบบนี้ไปไหน
อันนี้ของพี่โอ๊ต
แบบเดียวกันก้อน
แต่ก็เล็กใช่เปล่า อ่า อันนี้ก็คือของมินนี่คลับไทยแลนด์ อันนี้คือของมินนี่คลับไทยแลนด์นะคะ พี่บัวทำมินงงนะคะ พี่บัวทำมินงง <laughs> มินจำได้ มินจำของทุกชิ้นได้ อันนี้
ได้ถูกถูก
อันนี้ของมินนี่คลับไทยแลนด์นะคะ นี่ อันนี้มาจากคลับของเราเลย อันนี้ก็เป็นตัวแทนของเอ่อ Facebook หลายล้านคนนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ follower ใน Instagram ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย ชอบมาก ชอบกินช็อกโกแลตมาก แล้วก็รู้ร้านโปรดของมินด้วย อุ๊ย แล้วก็มีเอ่ออาซาว่าพูดไปยัง อาซาว่าพูดไปแล้ว
แล้ว
แล้วก็มี
อาซาว่าเจซิ
ซอสไทยแลนด์พูดไปยัง พูดไปแล้ว ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีพี่เจมส์
พี่เจมส์พี่เจมส์ยัง
พี่เจมส์ ช่าง ช่างผมสุดฮอตของมินนะคะ นี่ พี่เจมส์ hair stylist ก็รู้ว่ามินชอบผลไม้
บลูเบอร์รี่
ใช่ บลูเบอร์รี่
มิสเตอร์
บลูเบอร์รี่นอกด้วยนะ แล้วก็อันนี้ <gasps> เสื้อชอบมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อจากเทรนเนอร์ของมิน พี่พร
นี
ขอบคุณพี่พรด้วย
่
ชอบมากเลยอันนี้ ชอบจริง มินนี่บาเสื้อยืดมากเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็คือแบบเสื้อยืดล้นตู้แล้วไม่มีที่เก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้อง เอาไป แบ่งปันเนาะเอาไปบริจาคแหละเพราะไม่มีตู้ แล้วก็อันนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงเลยใช่ไหมคะพูดถึงไปหรือยัง
ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบ
เอออันนี้จะเป็นกล่องกล่องที่เปิดมาแล้วเป็นลูกโป่งเมื่อกี้ตอนเปิดมาเซอร์ไพรส์มากนะคะอันนี้เป็นแฟนคลับแบบเมียนมาเหมือนกันกล่องเบลเลอร์เลย
ใกล้
ตอนเห็นที่แบบ happy มาก อันนี้ก็ของพี่ไก่จาก Bvlgari นะคะ ให้เลี้ยงต้นไม้อีกแล้ว ไก่บอกว่าเลี้ยงแค่ออกโต้ไม่พอต้องเลี้ยงต้นไม้ด้วย โอเค อันนี้ก็มาจาก Bvlgari เหมือนกันมีอะโวคาโดด้วย มีผลไม้รากไม้นะคะซึ่งมินชอบมาก
เพราะแฟนๆในไอจีอวยพรเต็มเลยเยอะมาก
อวยพรว่าอะไรบ้างคะ
เยอะเลยขอให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมามาจาก Cambodia มาจากหลายประเทศก็มี
เออขอบคุณแฟนคลับจาก Cambodia ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรเลยปีนี้ก็คือคำอวยพรเยอะมากของขวัญเยอะมากตอบไลน์เยอะมากนะคะแล้วก็ก็เลยอยากจะขอบคุณให้ทั่วถึงทุกคนเลยนะคะว่ามินได้รับความรักจากทุกคนแบบไม่ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะโควิดไม่ได้ทำให้เราห่างกันจริงๆนะคะคือกลายเป็นว่าเราสามารถเข้าถึงกันได้มากขึ้นแล้วก็ขอบคุณทุกความรักที่แบบมอบให้มินเลยนะคะมิน happy มากเลยเดี๋ยววันนี้มินต้องไป ทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเนาะก็วันนี้ก็มาไลฟ์แค่นี้ค่ะขอบคุณมากนะคะ เย้
หยุดหยุดยังไงอะ
เย้เย
หยุดยัง้ไง
ไม่เดี๋ยวก่อนนะยังหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
คนกระหล่ำหรอกดออก
กดออก